แสงพระธรรมนำใจง่ายไร้ทุกข์ แสงพระธรรมนำสุขทุกสมัย แสงพระธรรมส่องสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมส่องโลกให้สงบเย็น สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอโอกาสและถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรท่านคณะกรรมการทุกท่าน ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้บรรยายธรรมในหัวข้อธรรมที่ว่าเยาวชน thai ยึดมั่นกตัญญู คำว่ากตัญญูก็มาจากกตัญญูกตเวที ซึ่งมาจากพระพุทธศาสนธรรมคำสอนว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ก่อนที่เราจะรู้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีอย่างไร วันแม่แห่งชาติก็ได้ผ่านพ้นมาแล้ว แต่การประพฤติปฏิบัติควรมีต่อไปสำหรับผู้ที่ยังมีพ่อและแม่อยู่ เหตุนั้นอาตมาภาพจะขอสาธยายความสำคัญของแม่ คำว่าแม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคาร เป็นพระพรหม เป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้ทุกอย่างไม่รามือ ลูกเจ็บไข้แม่ก็ให้การรักษา ลูกโตมาแม่ก็ส่งเรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราแม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี แม่มีพระคุณทั้งส่วนคุณและค่า คุณเป็นนามธรรมไม่เปลี่ยนแปลง คือให้ความรักความห่วงใย ปรารถนาให้บุตรเป็นคนดี ทุกเมื่อลูกทุกข์ ลูกสุขก็ดีใจ ไม่เคยคิดร้ายพยาบาทลูกของตน แม้ชีวิตก็สละแทนได้ ทีนี้การตอบแทนพระคุณท่านนั้นมีอยู่ห้าวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ คือเมื่อเราเป็นเด็กๆ ท่านได้เลี้ยงดูเรา ท่านได้เลี้ยงดูแลเรามาอย่างดี เราโตขึ้นควรตอบแทนพระคุณท่านบ้าง ควรซื้อเสื้อผ้าอาหารที่ท่านชอบให้ อาตมาภาพเคยเห็นในงานศพ ขณะที่แม่เสียชีวิตนั้น ทุกๆเช้าลูกๆจะนำอาหารที่ท่านชอบมาให้ แล้วก็ลงบอกว่าแม่จ๋าลุกขึ้นมาทานข้าวนะ แล้วก็ร้องไห้ ที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรหรอก ขณะที่แม่มีชีวิตไม่เคยซื้ออะไรให้ท่านทานเลย สอง ดำรงวงศกุล คือสกุลของท่านดำรงมาด้วยมีคนยอมรับนับหน้าถือตา เราไม่ควรนำสกุลของท่านเปื้อนความชั่ว สาม ทำกิจของท่าน คือเป็นคนที่ว่าง่ายสอนง่าย ท่านสอนอะไรควรทำตาม แต่สมัยนี้มักทำตรงกันข้าม แม่บอกอย่าเที่ยวดึกนะ กลับมาเที่ยงคืน แม่ถามทำไมเที่ยวดึก เพื่อนบอกว่าเที่ยงคืนยังไม่ดึก เป็นงั้นเชื่อเพื่อนมากกว่าแม่ สาม สี่ ทำตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก คือเมื่อท่านจากพวกเราไปแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะผลาญสมบัติของท่านหมด ง่า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่าน คือเมื่อท่านจากพวกเราไปแล้ว ควรมีพระสวดอภิธรรม มีพระเทศนาสวดมาติกาบังสุกุลเป็นต้น สรุปความกตัญญูกตเวทีเป็นสิ่งที่ดี เราควรยึดมั่นกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณต่อเรา คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นต้น ท้ายที่สุดนี้ ขออัญเชิญซึ่งคุณพระไตรรัตน์อวยสวัสดิ์แด่ทุกท่านพลันสุขใจ มีสติปัญญาพารุ thai รอดพ้นภัยกิเลสมารทุกการไป อายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วรรณพงศ์สุพิษสำฤทธิ์ผล สุขภาละสำราญบันดาลดล ฐานะล้นก้าวหน้าสถาพร ขอเจริญพร